ทุกทุกเห็นในใจเว้นขอให้เป็นคือน้ำตามเวลาอย่าได้ห่วงเด้อพี่น้องเลย
เอา
อย่าได้รู้
ตีคู่เลยบ่
แล้วคือคอยลาขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความห่างหนี รักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ
อ๋อ เออพอดีเลย หบเข้ามาจักหน่อย จุด
อะไร
จ้ะจ้ะ เอาเอา ยังว่าหยุดเอาอยู่เด้อนี่ หยุดถ้าเอาอยู่
ข้าเรียนในบ้านอยู่หนาวเนาะ
ในวัดก็มีในบ้านก็มี หุบเข้ามาหุบเข้ามาจักหน่อย เออ
เขามาอยู่
ก็ว่าพระพระไว้ซ้ายไว้ขวาพอดี อันนี้ยังสิให้ย่างไปอีกโอ้ย่างพอดีแล้ว โอ้เต็มแล้วค่อย
ไม่กระเด็นหรอก
ยับเข้ามายับเข้ามา เอากัน ผู้บ่ถึงเหลือแขนสั่นแล้ว
ไปอันนี้รถเจ้า
แยก
นั่นเห็นบ่
แยกมาบ่ได้จังว่าเอาไหมสาธุสาธุ
บ่เป็นหยังว่าจะติดตีนก็พอ <laughs> มันเหนียว ยังคือหมานแตะเช้าเด้อเหียแล้ว เต็มแล้วค่อย เอ้า เอ้า
เอานี่นี่ใบนึงอ่ะเบิดละ ออกมาบ่พอ
ฮอดองค์ใดก็องค์นั่นละ
ใจอยู่
หลายคนอยู่
ยับเข้ามาจักหน่อยยายครับเข้ามาจักหน่อยโอ้ห่างโพดห่างโพดนี่ ห่างโพดเออ ยับเข้ามา ว่าเป็นว่าว่าเป็นว่าพอดี <laughs> เออว่าแม่นทางรถเรียนเลย เอ้า คือว่าข้าวสารอาหารแห้งคือข้าวสุกเนาะบัดนี้เต็มบาทแล้วบัดนี้ค่อย ผิดแผนเลย